Good morning.
3 2 1
Action.
ขอต้อนรับแขกพิเศษประจำวันนี้นะคะขอต้อนรับคุณณภัทร ตั้งสง่าคนทำหนังที่เป็นเยาวชนที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องอินนะ
วันนี้ บรรยากาศของเรานี่เหมือนสัมภาษณ์ผู้กำกับใหญ่ระดับฮอลลีวูดยังไงอย่างนั้นเลย
ครับ
ดูมีอุปกรณ์ประกอบฉากซะ
โอ้โหยังครับ
นี่
ก่อน
นะคะ
ครับผมครับ
นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยรางวัลมากมายที่คุณบิ๊กนะคะได้มานะ
ครับผม
จากการที่เป็นผู้ที่ทำเรื่องของหนังเนี่ยแหละนะคะ
ครับ
คือมันน่าภูมิใจตรงนี้ค่ะว่าเด็กที่แบบเริ่มหัดทำหนังตั้งแต่ตอนอยู่ชั้นม
ครับ
.3 แล้วก็ส่งหนังไปประกวด
อืม
แล้วก็คือก่อนที่จะทำหนังเนี่ยเขามีการกำหนดชีวิตตัวเองพูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่กำกับชีวิตตนเองตามฝัน
อืมค่ะ
ครับ
ณภัทรเริ่มต้นย้อนไปในอดีตตอนอยู่ม.3 เนี่ยณภัทรเรียนสายวิทย์
ครับผมก็เรียนเลือกตอนม .4 นะครับผมแต่ว่าตอนม .3 เนี่ยมีโอกาสทำหนังสั้นเพราะว่าตอนนั้นเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ครับ
ฮะ
แล้วก็เหมือนกับว่าอาจารย์ก็มีโจทย์ให้ทำเหมือนกันเป็นมีเดีย
ซึ่งในยุคแรกๆตอนสมัยที่อยู่ตอนนั้นน่ะก็ตามความเชื่อทั่วไป
ครับ
ค่ะ
คนเรียนเก่งจะมีทางเลือกเยอะถ้าเรียนสายวิทย์
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ
ใช่ไหม แล้วก็ค้นพบตัวเองว่าชอบทำหนัง
ครับ
ชีวิต
ก็ค้นพบครั้งแรกก็คือว่าพอเรียนสายวิทย์ชีวิตไม่ใช่ครับ
เฮ้ยมันคุ้นๆกันเลยว่ะ เด็กสายวิทย์เหมือนกันชีวิตไม่ใช่เช่นกันมาเรียนต่อนิเทศศาสตร์อะไรแบบนี้อ่ะเชิญค่ะ
ครับผมก็เป็น feeling เดียวกันเหมือนกับว่าเหมือนเป็นหนังชีวิตของหลายๆคนเลยครับผม
ค่ะ
ซึ่งของผมเนี่ยที่เจอเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเลือกเรียนแล้วเราไปตกวิชาฟิสิกส์
อืม
แล้วครั้งแรกที่เราตกเนี่ยด้วยความที่ว่าสมัยนั้นเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนตอนนี้ก็ตั้งใจนะครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไม่เคยสอบตกเลย
อืม
ก็ไปสอบตกวิชาฟิสิกส์ตอนที่ขึ้นมาสายวิทย์ก็เลยรู้สึกเศร้ามากเศร้าจนต้องหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะทำให้ตัวเองหายเศร้าซึ่งผมก็เลยทำหนังสั้นเรื่องหนึ่งขึ้นมา
อืม
เกี่ยวกับคนสอบตก
เพื่อเป็นการบรรยายความรู้สึกของเรา
ใช่ครับ
คือมันยิ่งใหญ่มากจนแบบว่าอยากให้คนทั้งโลกรู้ว่าฉันรู้สึกยังไง
ครับเพราะว่าตอนนั้นผมเล่นเองด้วยเลยครับ
เออ
<laughs> แล้วปรากฏว่าหนังสั้นเรื่องนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้รางวัล
อืม
อืม
เกี่ยวกับตอนนั้นมันของ JVC หัวข้อประกวดชื่อ Enjoy Your Life
คือขอพูดเลยว่านี่คือการเอาความล้มเหลวมาตั้งต้นใหม่แล้วกลายเป็นความสำเร็จ
ครับ ครับผม
อืม
อ่ะ
ครับ
แล้วพลิกเลยไหมคะพอหลังจากที่ลองทำ
แล้วตอนนั้นคือพอทำแล้วเนี่ยตอนนั้นเรารู้ตัวเองมากแล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยสายศิลป์มันก็จะมีเด็กที่ค่อนข้างเหมือนกับว่าคนเขาก็เชื่อกันว่ามันเกเรหรืออะไรเงี้ยนิดนึง
อืม อืม
ก็ทุกคนก็ห่วงกันว่าถ้าย้ายไปเนี่ยเดี๋ยวจะ นิสัยเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ผมก็เลยแบบตอนนั้นก็ยังไม่มั่นใจพอโชคดีว่าผมมาเจอหนังสือเล่มหนึ่งฮะชื่อว่าต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้อะครับผมของคุณ
อืมค่ะ
บัณฑิตอึ้งรังสี
ค่ะ
แกไม่ใช่เป็นคนทำหนังนะครับแต่แกเป็น conductor ระดับโลก
อืม ค่ะ
ซึ่งแกเป็นคนไทยที่เป็นศิลปินแล้วก็มีเงินเยอะแบบแล้วก็รวยแล้วก็ทำสิ่งที่ชอบด้วยคนรู้จักด้วยมีชื่อเสียง
อืม
แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นผมรู้สึกว่าผมต้องมีชีวิตแบบเนี้ย ผมก็เลยตัดสินใจว่า บวกกับที่ว่าทำหนังได้รางวัลอะไรเงี้ยก็เลยเป็นแบบว่า ตอนเนี้ยผมจะไม่อยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่อีกต่อไปเพราะว่าถ้าทั้งชีวิตผมที่เหลือเนี่ยต้องอยู่กับอย่างเงี้ยผมจะมีชีวิตไว้เพื่ออะไร
โอ้
ผมก็เลย
แต่นั้นเป็นความคิดเรา
นั่น
ตอนนั้น
แล้ว
คือความคิดของเด็กชั้นม .4
ใช่
แต่ความคิดผู้ใหญ่ไม่ใช่อย่างนี้ครับ
ใช่แล้วรอบข้างอะค่ะรอบข้างเออ
รอบข้างญาติคุณครูทุกคนเป็นห่วงมากทุกคนก็บอกว่าจะดีเหรอณภัทรดีเหรอบิ๊กคิดดีแล้วเหรอคิดใหม่นะเพราะว่าเธอเนี่ยยังตอนนั้นยัง
ญาติ เออ อืม
3.7 อยู่เลยเพราะว่าตกแค่ฟิสิกส์
ค่ะ อืม
ทุกคนก็ห่วงว่าถ้าไปตรงนั้นจะไม่รอดก็เลยผมก็เลยไม่ไหวแล้วผมรู้ตัวเองดีตอนนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดในการทำอะไรต่างๆที่เราจะทำความฝันของเราคือ ต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองครับตอนนั้นคือต้องหลับตาแล้วก็ถามว่าชีวิตเราต้องการอะไรตอนนั้นผมบอกว่าผมต้องเป็นผู้กำกับผมก็เลยหลับตาแล้วก็คิดอย่างนั้นอ่ะสุดท้ายผมต้องย้าย
อืม
พอผมย้ายไปทีแรกโดนต่อต้านเยอะแยะพอย้ายไปปั๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้น คนรู้ว่าผมย้ายจริงๆย้ายตามไปครึ่งห้องจนต้องเปิดห้องใหม่
เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง
แบบ กลายเป็นผู้นำเปลี่ยนแปลงไปเลยตอนนั้น
เป็นผู้นำการ
เออ
นะฮะ
เปลี่ยนแปลง
ครับผมแล้วทีนี้เราก็ทำตามความฝันมาได้เพราะว่าเรามีเวลาแล้วไม่ต้องไปนั่งกวดวิชาตามสมัยนิยมที่ทุกคนต้อง
ค่ะ
คือจริงๆถ้าเดินสายเดิมที่เรียนวิทย์เนี่ยมันก็เรียนได้แหละแต่ว่ามันอาจจะเครียดมันต้องใช้ความพยายามแล้วมันก็ตั้งคำถามตลอดว่าใช่เราหรือเปล่าไงแล้วพอเลือกปุ๊บโล่งเลยตอนนี้
เข้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เรียนได้ ครับผม ครับ ครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ครับแทนที่เราจะเอาเวลาไปกวดวิชาต่างๆมากมายจนต้องปวดหัวเต็มไปหมด
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเวลามาพัฒนาตัวเองเพื่อความรู้ที่เราชอบอย่างเช่นตอนนั้นผมก็เตรียมตัวเพื่อนิเทศศาสตร์แล้วก็เตรียมศึกษาเกี่ยวกับการทำหนังต่างๆแบบจริงจัง
อืม อืม
แล้วก็ตอนนั้นผมก็เลยมีโอกาสได้ทำหนังสั้นด้วยจนม.6 เนี่ยได้ไปเทศกาลหนังระดับเอเชียเป็นครั้งแรกด้วยครับ
คือถ้าย้อนไปในยุคสมัยที่บิ๊กยังอยู่ชั้นม.3 ม.4 เนี่ยแวดวงหนังสั้นของกลุ่มเด็กเยาวชนเนี่ยยังไม่ค่อยกว้างขวางมาก
ถูกต้องครับ
อืม
ก็โชคดีที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับ ในตอนนี้ทุกคนก็จะมองเราว่าเราเป็นผู้บุกเบิก
ค่ะ
ครับ ในสมัยนั้นเพราะว่าตอนนั้นวงการประกวดหนังต่างๆมันไม่บูมเหมือนตอนนี้
อืม
ฉะนั้นมันต้องมีกลุ่มหนึ่งที่จะต้องเริ่มเทรนด์และโชคดีว่าตอนที่เราไปญี่ปุ่นตอนนั้นเนี่ยก็มีเด็กที่เป็นหัวกะทิเรื่องหนังสั้นอะไรพวกนี้10 กว่าคนก็ได้รับการคัดเลือกไปแล้วก็สมัยก่อนเราเจอกันตามเวทีแล้วก็เป็นคู่แข่งกัน
อืม
แต่ตอนหลังเนี่ยเราไปญี่ปุ่น10 กว่าวันเนี่ยก็ทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น
อื
แล้วก็
มค่ะ
ตั้งกันขึ้นมาเป็นกลุ่ม Young Filmmaker of Thailand ก็คือเป็นเครือข่ายเด็กสร้างหนังแห่งประเทศไทย
อืม
ซึ่งตอนนั้นยังไม่มี
ซึ่งตอนนั้นไม่มีเลยครับตอนนั้น
เรานี่ริเริ่มกับเพื่อนๆเลย
ใช่ครับก็คือริเริ่มกับเพื่อนๆซึ่งอยู่ต่างโรงเรียนบางคนอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับจนตอนนี้ก็เป็นเครือข่ายระดับประเทศแล้วก็ขับเคลื่อนผ่านกับองค์กรต่างๆมากมายครับผมเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ด้วย
ค่ะก็ระหว่างคุยกันก็มีภาพประกอบเรื่องด้วยบิ๊กเล่าหน่อยสิ
อ๋ออันนี้เป็นหนังชื่อเรื่องว่า The Last Day คืนพิพากษาครับเป็นหนังซอมบี้ฮะซึ่ง เล่นโดยน้องฟลุท ชินพรรธน์นะครับที่เห็นซึ่งเป็นดาราช่อง3เหมือนกัน
เออ ค่ะ
อนาคตต้องเก่งมาก
เออ
ที่ผมทำอันนี้เนี่ยเป็นหนังที่ไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์การประกวดใดๆทั้งสิ้นคือว่า
นี่กำลังจะถาม
ผมมองว่าเราเวลาเราทำหนังตามเวทีต่างๆเราก็ได้โจทย์เราก็ต้องทำตามโจทย์ถูกไหมฮะ
อืม
แต่มันจะมีต้องมีสักอย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำตามหัวใจของเราอะเราต้องหาให้เจอซึ่งผมหาเจอว่าผมอยากจะทำอย่างเงี้ยผมก็ค่อยๆเก็บตังค์อย่างที่ผมชนะในเวทีต่างๆก็เอามาลงทุนในงานที่ผมอยากจะทำจริง
แจ๋วอะเออ
ก็ได้ทำในหนังที่ตัวเองอยากทำแล้วน้องบิ๊กคิดว่าอะไรที่เป็นปัจจัยหลักหรือเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผลงานของน้องบิ๊กเนี่ยเป็นที่ยอมรับในระดับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะคือในระดับนานาชาติในฐานะที่เป็นผู้กำกับรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองของเอเชียอะไรที่เป็นคุณสมบัติเด่นของเราตรงนั้น
ๆครับ ครับผม คือผมมองว่าผมเป็นคนที่เล่าเรื่องมีการเล่าเรื่องแบบชัดเจนเรารู้ว่าเราต้องการเล่าอะไรในแต่ละเรื่อง
คือคอนเทนต์ชัด
คอนเทนต์ของเราซึ่งผมจริงๆชอบจับประเด็นของดราม่า
อืม อืม
ผมเชื่อว่า ในบ้านเมืองของเราหรือว่าในประเทศหรือบนโลกเนี้ยทุกคนมีความดราม่าของตัวเองทั้งนั้นทุกคนมีจุดเปราะบางกับจิตใจของตัวเองฉะนั้นเหมือนกับว่าการทำหนังของเราเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวแต่ว่าเราทำเพื่อที่จะเหมือนกับเราโตไปกับตัวละครแล้วทำให้คนดูเนี่ยเหมือนกับได้รับสารบางอย่างที่เราอยากจะสื่อไปเป็นเหมือนกับเป็นสาระหรือเป็นธีมเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาหนังเขาเรียกว่าธีมครับแต่ว่าถ้าเป็นภาษาของคนทั่วไปจะมองว่าเป็นเหมือนกับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแต่เราจะไม่ไปสอนให้เขาแบบเหมือนกับสอนแบบโท่งๆนะฮะแต่หนังเนี่ยมันเหมือนเป็นศิลปะบางอย่างที่เราสามารถสอนผ่านการเล่าเรื่องแบบแนบเนียน
อ่า
ฮะ
อืม
แสดงว่าเคล็ดลับของเวลาที่ทำหนังแล้วก็ไปประกวดระดับประเทศหรือระดับนานาชาติแล้วเป็นที่สนใจเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ใช่ไหมที่เป็นความรู้สึกสากล
ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับเป็นความเป็นมนุษย์
เออ
แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตแล้วก็ความหวัง
อืม
ความรักผมรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่สำคัญมากบนโลกใบเนี้ยเป็นแบบ
เห็นด้วย
เป็นไม่ว่ามันจะเป็นรักในฐานะอะไรก็ตาม
อืม
มันสำคัญมากแล้วทุกคนต้องการมัน
อืม
ความรักทำให้เกิดความหวังทำให้เกิดแรงกระตุ้นต่างๆมากมายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นทำให้เราอยากจะสร้างเพราะเรามีใจรักที่จะทำด้วยถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นความรักเหมือนกัน
อืม ก็เกิดมาจากความรักนั่นเองที่
ครับผม ครับ
คอนเทนต์ก็สำคัญแต่วิธีการเล่าเรื่องก็
ทำหนัง ค่ะ
how ก็สำคัญครับ
สำคัญ
how to
อืม
เขาบอกว่าการที่เราจะเล่าเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่า visual ในการนำเสนอ
ค่ะ
ซึ่งของผมเนี่ยผมจะ หลายคนก็จะมองว่าเราต้องไปทำตามคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยแต่เราศึกษาไว้แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ผมก็พยายามทุกวันที่จะบุกเบิกสร้างทางของตัวเอง
อืม
มีคนบอกว่าอย่างมีแมกกาซีนล่าสุดมาสัมภาษณ์ก็พูดถึงประเด็นว่าเฮ้ยเรามองว่า คนมองว่าเราเป็นเหมือนเป็นยังสปิลเบิร์กหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่เรามองว่าไม่อยากจะเป็นแบบสปิลเบิร์กเมืองไทยหรือเป็นอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
<laughs> เพราะ
เราคือ
ว่าเราอยากจะเป็น
อยากจะเป็นณภัทรนี่แหละ
เพราะเราคือณภัทรเราคือณภัทร
แบบเฟิร์สณภัทรดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ศรัทธาผู้กำกับคนนี้มากเพราะว่าผู้กำกับสตีเวนสปิลเบิร์กเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของผมทั้งหนังของแกแล้วก็ตัวแกเองด้วยที่จะชอบให้โอกาส
เออ
คนอื่นในการทำหนังแบบเป็นคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยเพราะแกมองว่าคนที่ทำศิลปะตรงเนี้ยไม่ควรจะมีอยู่แค่คนเก่งๆไม่กี่คน
คือพี่นกมีความชอบใจอยู่อย่างหนึ่งในกรณีของณภัทรเนี่ยก็คือนอกเหนือจากฝีมือดีแล้วเนี่ยวัยน้อยๆแบบนี้แต่เขาก็ให้โอกาสคนอื่นๆด้วยที่เป็นผู้กำกับหรือฝันที่อยากจะทำหนัง
ฮะ ครับ ครับผม
หรือทำอะไรบ้างยังไงบ้าง
ครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็มาเป็นนอกจากจะกำกับหนังเนี่ยตอนนี้ผมก็ชัดเจนแล้วว่าเราต้องเป็นผู้กำกับฝันด้วย
อืม
ครับผมก็กำกับฝันยังไงก็คือผมกำกับฝันตัวเองเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็นว่าเนี่ยการที่เรามีชีวิตแบบเนี้ย กำกับตามสิ่งที่เราชอบเนี่ยกำกับชีวิตตามเส้นทางที่เราเป็นเนี่ย มันโอเคมันกว่าแบบมีชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาอย่างปีนี้ผมเขียนเป้าหมายเลยนะฮะเราการเขียนเป้าหมายนี่สำคัญมากว่าเราต้องการอะไรเหมือนกับเราถามตัวเองผมเขียนไว้ว่าปีนี้ผมต้องการจะไปเทศกาลหนังนานาชาติอย่างน้อย2ครั้งหรือว่าไปต่างประเทศให้เขาเชิญเราไปแบบฟรีๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องหนังตอนนี้ผมได้ไป ญี่ปุ่นไป เป็นโครงการพัฒนาผู้นำเยาวชนระดับเอเชียด้านภาพยนตร์ ก็เป็น Film Leader Incubators ครับก็ไปประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ไปเกาหลีเทศกาลหนังปูซานแล้วก็ ไปเวียดนามครับเมื่อไม่กี่
ไปรับรางวัล
นี่
ไปรับรางวัล
ระดับ
ที่
ด้วย
ภูมิภาค
ล่าสุดอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูภาพด้านข้างๆเมื่อกี้นี่
ครับผม
อืม
ครับผม
น้องบิ๊กนะคะเดินเหมือนแบบว่าผู้กำกับแบบโอ้โหพรมแดงมาแล้วแบบว่ามีแฟนคลับต้อนรับเลยนะนี่เป็น
<laughs> ครับมีแฟนคลับ ครับโอ้ครับผม
นี่ใช่ไหมงานนี้ใช่ไหมคะที่มีภาพ
บรรยากาศที่
ใช่ครับใช่
ประกอบนี้ใช่ไหม
ครับผม
รางวัลล่าสุดนั่นก็คือ
อืม
ครับผม
Best Talent of Directing Class นะคะของ Hanoi International Film Festival
ครับผม ครับผมก็อันนี้เกือบล่าสุดครับเพราะว่าเดี๋ยวล่าสุดเนี่ยจะไปนิวยอร์กอาทิตย์หน้า
นั่นเอง อ๋อ
อืม
ก็เป็นรางวัล BUT New York ซึ่งเป็นรางวัลที่จะคัดเลือกเด็กที่มีความสามารถทางด้านการครีเอทีฟซึ่งผม pitching เรื่องหนังไปครับ
อืม
ก็มีโอกาสได้ไปร่วมกับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นหัวกะทิเรื่องการ create งานอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสไปดูงานที่นู่นตอนปลายปีแล้วก็ไปดูงานแล้วก็เขาดาวที่ไทม์สแควร์ด้วยเลยครับ
โอ้โหเยี่ยมมาก
อืมเยี่ยมจริงๆเลย
<laughs> ครับผม
เลย
โอ้ยน่าภูมิใจ
ก็เลยรู้สึกว่าทั้งหมดเนี่ย เกิดขึ้นในปีนี้หมดเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอ้าวยกเว้นเทศกาลหนังปูซานนะครับคือ
ครับ อืม
มันมาจากปีที่แล้วแต่ว่าไอปีนี้ของผมตั้งเป้าแล้วทำจริงๆเนี่ย มันทำให้เราแบบมีชีวิตจนกระทั่งเนี่ยได้มาออกทีวีมานั่งกับพี่แล้วก็ตอนนี้ผมก็มีโอกาสอยากจะเป็นวิทยากรฮะก็เริ่มไปโรดโชว์บอกว่ากำกับฝันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนี่ยตามโรงเรียนต่างๆร่วมกับมหาลัยแล้วก็ปีหน้าก็มีแผนว่าจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับการกำกับฝันของตัวเองนี่แหละครับ
อืม ดีจัง อืม แล้วบางทีหนูก็ไปจัดค่ายบ้างหรือมีการจัดอบรมให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆที่อยากรุ่นน้องๆที่อยากจะเป็นผู้กำกับหรืออยากทำหนัง
ครับผม ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
อืม
จะ
ไม่ควรหยุดตัวเองไว้ตรงนี้ฮะ
ใช่ก็เราจะมองว่าเส้นทางของน้องบิ๊กเองเนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
จากม.3 มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วก็เป็นเวลาเป็น10 ปีเหมือนกันเนาะ
ครับ
นะแต่ว่าน้องบิ๊กเองเนี่ยก็มีเป้าหมายที่ตัวเองจะกำกับชีวิตตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ทั้งระยะใกล้และระยะไกล ใช่
ครับผม
นั่นเองเนี่ยก็อยากจะให้เหมือนกับแบบแบ่งปันความรู้นะคะหรือว่าวิธีการกับน้องๆที่อาจจะดูอยู่แล้ววันหนึ่งก็อยากเป็นอย่างน้องบิ๊กบ้างในอนาคตข้างหน้าทำอย่างไรช่วยแนะนำด้วย
ครับผม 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 ก็จริงๆแล้วการที่เราจะทำอะไรต่างๆให้สำเร็จได้สิ่งแรกเลยคือเราต้องหาก่อนว่าเราอยากจะทำอะไรจริงๆหนึ่งชอบอะไรรักอะไรหายังไง
หนึ่งชอบอะไรรักอะไร
หาจากสิ่งที่ใกล้ตัวว่าเราทำอะไรแล้วถนัดที่สุด
สอง
สองก็คือว่า หาแล้วเนี่ยเขียนลงไปในกระดาษเลยครับน้องๆบอกตัวเองว่าเราอยากจะทำอะไรเราต้องจินตนาการ imagine like you have it
อืม
อืม
อันนี้คือภาษาฝรั่งแต่ว่า ภาษาไทยก็คือว่าคุณต้องจินตนาการเสมือนว่าคุณได้รางวัลนั้นหรือว่าได้ตรงนั้นแล้ว
อ่า
เยาวชนดีเด่นแห่งชาติเนี่ย
อืม
ผมจินตนาการตั้งแต่ผมอยู่ม.4 แล้วว่าวันหนึ่งผมต้องอยู่ตรงจุดนี้ให้ได้
แล้วก็เพิ่งได้รับมาปีนี้เลย
แล้วจินตนาการเป็นจริงโอ้ค่ะ
เราเพิ่งมาได้ตรงปีนี้เอง
2557 ตบมือให้
ครับผม
นี่ยอดเยี่ยมมากเลย
ครับ
คราวนี้
ค่ะ
ซึ่ง
อ่ะ
ฮะ
อันนั้นคือ
ยังไม่จบฮะ
ใช่
อันนั้นแค่เขียนแต่ว่าหลังจากที่เขียนเนี่ย
อืม
ถ้าเราเขียนแล้วเราจบโอ้มันทำไม่ได้หรอก
Action Plan แล้วล่ะคราวนี้
เราไม่มี action plan ก็จบ
เออ Action Plan
plan ก็นิ่ง
ทำยังไงต่อไปฮะ
เออ เออ
planning มันก็นิ่งเลยถ้างั้น
ทำยังไงต่อไปต้อง ก็นิ่งนิ่งก็คือสุดท้ายก็นิ่งเป้าหมายนิ่งทุกอย่างนิ่ง
จบ ข้อสาม
ข้อ3ก็คือว่าคุณต้องกำกับฝันเนี่ยฮะ
เออ
นี่
direct your dream เนี่ยฮะอันเนี้ย
นี่
อืมสามสอง
นะ
อันเนี้ย
หนึ่ง
ต้อง action จริงๆเลยครับคุณไม่ต้องรอ3
เออ
2 1หรอกชีวิตจริงมันเลือกไม่ได้คุณต้อง
เออ
action เลย
เออไม่ต้องรอให้ใครมานับ
มีโอกาสมา ครับผมไม่ต้องรอให้ใครนับครับเริ่มเองแล้วก็โอกาสมาเนี่ยคว้าไว้ก่อนจะทำได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายมันคือการพิสูจน์ตัวเราเอง
ใช่ อืม โอเค
ครับผม
ครบหรือยัง
ครับผม
คราวนี้สิ่งที่เราอยากจะถามก็คือมีความฝันและมีความตั้งใจมีเป้าหมายแต่ว่าบางอย่างเราอาจจะเก่งหรือไม่เก่งหาวิธีการอย่างไรเพื่อจะเสริมอาวุธตัวเอง
ครับผมเสริมอาวุธของเราเองใช่ไหมครับ
อืม
ก็ศึกษาครับศึกษาสิ่งต่างๆเพิ่มเติม
ค่ะ อืม
อย่างของผมเนี่ย ผมมองว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรจะโฟกัสถึงแม้ว่าเรามีสิ่งที่เราชอบอย่างของผมชอบหนังใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
แต่ปีนี้สิ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงทางชีวิตมากๆเลยจากหลังมือเป็นหน้ามือไปเลยอ่ะเพราะว่า
เออ
ผมไม่เอาตัวเองอยู่แค่วงการหนังละ
เออ
ตอนนี้ผมไปเอาตัวเองไปทำความรู้จักกับวงการต่างๆมากมายเช่นวงการหนังสือ
อืม
ผมมีโอกาสไปรู้จักกับพี่บัณฑิตอึ้งรังสีจริงๆ
ค่ะ
แล้วแกก็ชวนไปทำงานทำอะไรด้วยไปเจอรู้จักกับนักเขียนดังๆอย่างคุณบอยวิสูตรไปรู้จักคนที่อยู่สายธรรมะอย่างคุณดนัยจันเจ้าฉายในเรื่องของจิตอาสาจนกระทั่งผมมองว่าเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าเราจะช่วยสังคมด้วยการใช้หนังสั้นไปเข้ากับประเด็นจิตอาสาด้วยจะเป็นยังไง
อืม
ก็เลยสร้างโครงการหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่าหนังสั้นจิตอาสาพัฒนาชุมชนแล้วก็ได้รางวัลพระราชทานของสมเด็จพระเทพ
อืม
อีกรางวัลหนึ่งนะฮะ
เยี่ยม
อืม ยอด
Gen A ครับ
เลยอ่ะ
เยี่ยมอืม้ค่ะ
โอ
ครับ
คือในที่สุดแล้วชีวิตน่ะก็จะกลมๆเมื่อก่อนมันอาจจะมาแบบโอ้อยากจะเป็นเพราะอาชีพหรือทักษะบางอย่างอย่างเช่นอยากจะเป็นผู้กำกับอะไรอย่างนี้แต่จริงๆในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะมีหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตและทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นเวลาจะคิดคอนเทนต์หรือว่าจะเล่าเรื่อง
ครับ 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 ครับผม
จริงๆแล้วคิดว่าตัวเองเป็นอะไรเป็นผู้กำกับหรือว่าเป็นนักเล่าชีวิต
ครับก็จริงๆแล้วผมมองว่าทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่การเล่าเรื่องผมชอบเป็นเรียกตัวเองว่า
ค่ะ
storyteller ครับผม
อืม
แต่ว่าตอนนี้เรียกตัวเองว่าผู้กำกับฝันดีกว่า <laughs> เพราะว่า
ธีมเป็นธีม
เป็น ธีมของผมและอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
ก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า เราไม่ต้องไปกลัวว่าทำได้หรือทำไม่ได้แต่ว่ามันต้องมีจุดเริ่มต้นที่จะทำเพราะว่าบางคนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
แบบมองว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะใหญ่เกินกว่าที่เขาจะทำได้
อืม อืม
อย่างของผมเนี่ย ตอนที่เทศกาลหนังปูซานตอนครั้งแรกเนี่ยผมมีโอกาสไปเกาหลีครั้งหนึ่งก็ไปถ่ายรูปตัวเองไว้ แชะกับป้ายโปสเตอร์เทศกาลหนัง
อืม
แล้วก็บอกว่าคิดในใจว่าอีก 3-4 ปีเนี่ย หลังจากนั้นถ้าเราดังเนี่ยเราคงได้ไปเขาคงเชิญไปแล้วก็เขียนเป้าหมายไว้ปรากฏว่าหลังจากนั้น3
ในที่สุด อืม
เดือนเขาเชิญไปเลย
อืม
เออ
เฮ้ยมันมาได้ยังไง
เป้าหมายมาเร็ว
มันไม่ใช่โชคนะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่ากฎของจักรวาลนะฮะไม่รู้อันนี้ฮะมันเป็นกฎของแรงดึงดูด
อ่าโอเค แรงดึงดูด
ดึงดูด
มันจะถ้าเราตั้งใจโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะดึงดูดสิ่งนั้นมาหาเรา
อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามีพลังมากพอ
เหมือนกับ ใช่อ่ะ
ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ตอนไหนด้วย
เนี่ยเนาะเป็นคนที่มี
อืม
ครับ
พลังในการที่จะทำอะไรเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับแบบที่เวลาเขาบอกว่าเช้าๆเนี่ยนะตื่นขึ้นมาคุณต้องนึกเลยว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคืออะไร
ครับผม ต้องจดครับต้องเขียนเลยครับ
ต้องจด แล้วต้องทำให้ได้
ครับต้องเขียนแล้วทำเลยฮะ
ทุกๆวันก็คิดอยู่อย่าง
เออ
ฮะ
นี้แหละแล้วในที่สุด
ครับ
อืม
มันก็จะมาเป็นกฎของจักรวาลที่น้องบิ๊กบอกนั่นเอง
อืมจะกำกับอะไรต่อไปคะชีวิตตัวเองในระยะสั้นและยาว
ครับผม โอ้ ตอนนี้คือพอจะเรียนจบแล้วเนี่ยก็มีหลายทางเลือกเลยเพราะว่ามีบริษัทก็กำลังดูว่าจะไปทางไหนดีจะเรียนต่อก่อนหรือจะเปิดบริษัทหรือจะไปอยู่บริษัทไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็กำลังดูอยู่กำลังคิดอยู่เหมือนกันครับ
อืม คือชีวิตทางเลือกเยอะไงก็เลยต้อง
ครับ
อ่า
คิดเยอะนิดนึง
แต่ว่าต้องคิดเยอะนิดนึงครับแล้วก็มองแต่ว่าจริงๆแล้วแผนต่อไปที่จะทำก็คืออยากจะแชร์ลิงประสบการณ์ตรงนี้เพราะว่าผมมองว่าถ้าผมพ้นจุดนี้ไปแล้วเนี่ยปี2ปีอาจจะมีคนแบบผมมานั่งตรงนี้แทนก็ได้ฉะนั้นตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ผมต้องรีบเอาแรงบันดาลใจที่ผมมีตอนนี้ถ่ายทอดให้น้องๆทุกคนให้มากที่สุดคนที่กำลังดูอยู่อาจจะเป็นไม่ใช่น้องๆอย่างเดียวอาจจะเป็นใครก็ตามที่อายุตอนไหนก็ได้ผมมองว่า
อืม ค่ะ อืม
Generation Active อะฮะที่ผมทำโปรเจกต์เนี้ยหนังสั้นจิตอาสาคือมันมาจากคำว่า Gen A ทุกคนเนี่ยเป็น Gen A ได้ขอให้คุณ Active ตัวเอง
อืม
Generation Active ก็คือว่าคุณต้องมีความขอให้ตัวเองเนี่ยไม่นิ่งดูดายกับโลกใบนี้ไม่ใช่แบบว่าเกิดมาแล้วแบบชีวิตคุณกินนอนแล้วไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณเจออะไรสักอย่างนึงที่ทำให้คุณอยากจะใช้ชีวิตเนี่ย
เออระเหยไปเรื่อยๆอืม
มันจะทำให้คุณใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีความสุข
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าต้องหาให้เจอว่าสิ่งนั้นคืออะไร
อืม
ที่ผมอยากจะทำคือผมจะให้อยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายอยากหาชีวิตตรงนั้นให้เจอหาความฝันตัวเองให้เจอ ผมก็เลยอยาก เขียนหนังสือทำหนังหรือไปพูดบรรยายอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป้าหมายของผมทั้งสิ้นครับ
ดีค่ะ
แล้วมีเป้าหมายอะไรที่แบบเรามองว่าโหถ้าเราทำตรงนี้สำเร็จนะมันสูงสุดละ
สูงสุด
ณตรงนี้ที่เรามอง
ถ้าในวงการหนังนะครับ
อืม
ผมอยากจะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ตรงเวทีระดับโลก
อืม
อันนี้คือพูดออกรายการเนอะ <laughs> ไม่ได้แบบว่าเราเยินยอตัวเองนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้
จดไว้ก่อน ค่ะ
ค่ะ
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราต้องพยายามจากวันนี้ก่อนผมอยากจะไป
ฝันให้ใหญ่ไว้ก่อน
ออสการ์ไปได้รางวัลออสการ์เป็นคนแรกของประเทศไทยแต่จะได้คนแรกหรือเปล่าต่อไปก็อันนี้ก็ต้องรอดูกันจริงๆแต่ว่าเรามากกว่ารางวัลเนี่ยจริงๆแล้วรางวัลชีวิตของผมคือการทำหนังแล้วเปลี่ยนชีวิตคนได้ อันนี้เป็นรางวัลสูงสุดจริงๆฮะเพราะว่าหนังมันมีแรงบันดาลใจเยอะอะฮะ
อืม อืม ค่ะพี่คิดว่า
ครับ
หนังทุกเรื่องของเราอะที่เป็นที่ทำด้วยใจจริงๆนะไม่ใช่ประเภททำไปประกวดทำไปเลยเนี่ย
ครับ
มีลายเซ็นอะไรเป็นของตัวเองไหม
ลายเซ็นของผมเหรอครับ
มีความเป็นพิเศษอะไรที่ดูแล้วแบบเฮ้ยณภัทร
เอกลักษณ์
ก็คงเป็นเรื่องของครอบครัวชีวิตความหวัง
อืม
แล้วก็เรื่องของความฝันที่ยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองเสมอไม่ว่าเราจะผ่านไปนานแค่ไหนผมมองว่าเด็กมีความสำคัญมากๆผมจะ รู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเด็กมันจะมีแรงกระตุ้นพอผู้ใหญ่ ไปเจอผ้าเหมือนกับผ้าขาวไปเจออะไรเลอะมากมายเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนความคิดจากที่ทำได้เหมือนกับจินตนาการเรามากมายเนี่ย สูญหายไปแต่ว่าเด็กเนี่ยทำไมเขาถึงคิดฝันนู่นนี่นั่นได้แล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่ทำสิ่งต่างๆให้เป็นจริงได้ก็ต้องมาจากสิ่งนี้ไม่ใช่เหรอพี่น้องตระกูลไร้อย่างเงี้ยเครื่องบินแต่ก่อนมันไม่เคยมีเขาก็ต้องคิดฝันเขาต้องมีจินตนาการก่อนถูกไหม
อืมอืมใช่
ใช่
ฮะหรือว่าคนที่จะไปยานอวกาศไปนอกโลกเงี้ย มันเริ่มมาจากไม่มีทั้งนั้นน่ะ
ต้อง
ผมคิดว่าเราต้องยึดตรงนี้ตลอดเวลาผมก็ยึดสิ่งนี้ ทำหนัง
คือเป็นแรงกระตุ้นให้เราตลอดเวลา
ครับ ก็เป็นคำว่า S.L ครับ Spark your Life
อืม
ก็ Spark your Life ตรงนี้ก็เป็น production ไปด้วยนะก็ผมก็มองว่าของมหาลัยเนี่ยก็เขาจะสอนให้ตัวเองตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า creative entrepreneur คือเป็นเหมือนผู้ประกอบการด้วยตัวเราเองเราต้องมองว่าเราเป็นเหมือนกับสินค้าชิ้นหนึ่งฉะนั้นน้องๆทุกคนที่จะทำความฝันเนี่ยต้องมองว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าพอไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามต
อืม้
องสร้างให้ตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
คือเปิดรับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านที่เราชอบหรือไม่ก็ตาม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีองค์กรต่างๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนทำหนังสั้นวัยเยาว์คือกลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชนเนี่ยหลายกลุ่มที่ณภัทรไปทำเอาไว้นะคะแล้วก็ยังคงขับเคลื่อนอยู่เราก็จะติดตามผลงานของเขาต่อไปเรื่อยๆติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ
Facebook Fanpage
มีแฟนเพจครับผมมีแฟนเพจ นับเขียนว่าณภัทรจุด TANG ตั้งแล้วก็จุด FANS ณภัทรตั้งแฟนนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ติดตามผลงานต่างๆได้ที่นั่นนะคะส่วนเราเองก็ขอให้กำลังใจคนรุ่นใหม่ที่มีพลัง
ครับผม
ใช่
แบบนี้ชี้พลังไว้แล้วก็นำไปสู่สิ่งที่ฝันค่ะ
ครับผมขอบคุณครับก็
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สุดท้ายก็ ฮะก็ฝากไว้คำหนึ่งแล้วกันฮะ
จ้ะ
ประโยคนึง dream big for a big dream
อ่า
ขอให้ทุกคนฝันให้ใหญ่แล้วก็ไปให้ถึงเป็นกำลังใจให้นะครับ
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่มาพบกับ Good Morning Family News ค่ะ
ครับ
Good morning.